สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู ฟุตบอลไทยลีกสองนะครับเป็น ดาร์บี้แมตช์ของศรีสะเกษนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองศรีสะเกษนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสองทีมในไทยลีกสองของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนั่นก็คือ ราษีไศลยูไนเต็ดกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งที่สนาม การกีฬาแห่งประเทศไทยสนามที่สองแห่งนี้เป็นรังเหย้าของ ทีมราษีไศลยูไนเต็ดนะครับซึ่งราษีไศลก็เป็นทีมที่อยู่ในอำเภอราษีไศลนะครับ ก็มาใช้สนามที่เกาะกลางน้ำนะครับเป็น รังเหย้านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ซึ่งวันนี้ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในฝนตกนะครับดูมีน้ำขังนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งของกองเชียร์ เจ้าบ้านราษีไศลยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ มากันเยอะทีเดียวล่ะครับเต็มที่ทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นราษีไศลยูไนเต็ดหรือว่าศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง กองเชียร์ของเจ้าบ้านนะครับราษีไศล ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นบรรยากาศครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ หลังจากดูฝั่ง กองเชียร์ของราษีไศลยูไนเต็ดนะครับไปฝั่งประตูของศรีสะเกษยูไนเต็ดกันครับนี่ครับรถถ่ายทอดสดนะครับ โอ้คันใหญ่มากครับรถถ่ายทอดสด มาดูฝั่งของ ทีมเยือนนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับฝั่งทางด้านนี้ครับ นี่คือศึกดาร์บี้แมตช์นะครับของ เมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสนามนะครับซึ่งเตรียมสำหรับเกม ดาร์บี้แมตช์ของเมืองศรีสะเกษนะครับ วันนี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองศรีสะเกษหรือว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝั่งนี้เป็น ฝั่งอัฒจันทร์ทางด้านทีมเยือนก็คือศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับราษีไศลยูไนเต็ดนะครับเป็น สองทีมฟุตบอลที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะครับในส่วนของราษีไศลก็อยู่อำเภอราษีไศลนะครับแต่ก็มาใช้สนามในเมืองศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่อยู่ในเมืองศรีสะเกษอยู่แล้วนะครับก็เป็นศึกดาร์บี้แมตช์นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับใครจะชนะนะครับในวันนี้ นี่นะครับรถทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับก็คือศรีสะเกษ เอฟ ซี นั่นเองนะครับรถคันเดิม ฝั่งทางด้านนี้นะครับก็เป็นฝั่งของ ประตูทีมเยือนนะครับ ก็คือศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็ มาเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นฝั่งประตูทีมเยือนนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับ บอลแข่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ น.นะครับ แฟนของศรีสะเกษมากันยังไม่เยอะนะครับตอนนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะครับฝั่งประตูที่ห้านะครับของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับโอ้ฝั่งนี้ พ่อค้าแม่ขายนี่เยอะทีเดียวนะครับฝั่งนี้